بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละหะดีษครับ วันนี้เราจะมาดูในหะดีษบทหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นหะดีษที่พูดถึงการรักษาขอบเขตของอัลลอฮฺตะอาลา ในขณะเดียวกันก็ เรียกว่ามีผู้ที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮฺตะอาลาในขณะเดียวกันก็มีคนที่ละเมิดในขอบเขตของอัลลอฮฺตะอาลาซึ่งหะดีษที่จะนำเสนอต่อไปเนี่ยเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกถึงตัวอย่างนะครับหรือว่าอุปมาอุปไมยให้ทำให้เรานั้นนะได้เห็นภาพถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮฺตะอาลาฮุดูดของอัลลอฮฺนั้น นะครับกับผู้ที่ละเมิดเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วนบีก็ยกอุปมาอุปไมยทำให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ย หรือว่าให้เกิดความชัดเจนว่าคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์กับคนที่ละเมิดเนี่ยเป็นอย่างไร พี่น้องหลายครับ คนเราเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ย แน่นอนครับมันมีสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีปะปนกันไป ในสังคมของเรามีคนที่ซอและห์มีคนที่ดีมีคนฟาซิกมีคนที่ไม่ดีมีคนที่เป็นคนอาซีคนที่ฝ่าฝืนเนี่ยก็อยู่ในสังคมร่วมกันเนี่ยแหละนะครับ ในขณะเดียวกันหากว่าเราเป็นคนที่ซอและห์นี่มันก็ยังไม่พอ หมายถึงว่าเราเป็นคนซอและห์หมายถึงว่ามีละหมาดครบห้าเวลามีซะกาตก็จ่ายผู้ชายก็ไปละหมาดที่มัสยิดมีความสามารถทำซอดาเกาะห์รักษาขอบเขตปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบออกห่างจากสิ่งที่เป็นข้อห้าม ถามว่าตรงเนี้ยเป็นคนซอและห์เนี่ยพอไหม คำตอบก็คือยังไม่พอเพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็นคนซอและห์ คนอื่นจะอาจจะไม่เป็นคนซอและห์เหมือนกับเราหมายถึงอาจจะยังอยู่ในการฝ่าฝืน ข้อใช้วาญิบเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิบัติสิ่งที่เป็นข้อห้ามเนี่ยก็ละเมิดอยู่หลายๆประการ นั้นสังคมจะดีได้เนี่ยนอกจากเราเป็นคนซอและห์แล้วเนี่ยจะต้องเป็นอีกอันหนึ่งซึ่งรากศัพท์เนี่ยตัวเดียวกันก็คือมุสลิฮ์ นะครับซอและห์ซอด ลามฮาเนี่ยซอและห์นะครับซอและห์ นะครับซอและห์คือคนดีเนี่ยที่บอกว่าคนดีเนี่ยคนซอและห์ อีกอันหนึ่งว่ามุสลิฮ์ มาจากคำว่าอัศละฮะยุสลิฮุมุสลิฮ์ก็อิสมุฟาอิลก็คือผู้ที่ทำให้มันดีอ่ะก็คือคนที่ปรับปรุง คนที่อิสลาห์เนี่ยที่เราบอกอิสลาห์ มุสลิฮ์คือคนที่ปรับปรุงคนที่ทำให้ดีขึ้นหมายความว่าหากว่าตัวของเราเป็นคนที่ซอละห์แล้วเนี่ย นะครับ เราก็ปรับให้อยู่ในระดับดีขึ้นไปอีกคือคนที่เป็นมุสลิฮ์แล้วมุสลิฮ์ก็คือปรับปรุงแก้ไขปรับปรุงสังคมให้ดีขึ้น เราเป็นคนดีแล้วค่อยๆปรับปรุงบอกกับคนอื่น เราอยู่ในขอบเขตของอัลลอฮ์ปฏิบัติตามข้อใช้ไม่ละเมิดข้อห้ามอยู่ในขอบเขตของอัลลอฮ์ตะอาลาแล้วเนี่ย มีคนที่เขาละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์ตะอาลาทิ้งวาญิบละเมิดข้อห้ามสิ่งที่ฮารอมเนี่ยเราก็ไปอิสลาห์เราก็ไปปรับปรุงเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับหากว่าเรานั้นเป็นคนที่ซอละห์แล้วเนี่ยเราก็ช่วยสังคมให้ดีขึ้นนะอิสลาห์หรือว่าเป็นมุสลิฮ์นะครับ พี่น้องหลายครับ ที่เราได้เกริ่นไปในช่วงต้นของรายการเนี่ยที่บอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบถึงคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์กับคนที่ละเมิด มีคนที่รักษาขอบเขตหรือว่าฮุดูดุลลอฮ์ขอบเขตของอัลลอฮ์ กับคนที่ละเมิดเนี่ยนบีได้เปรียบให้เห็นเป็น เรียกว่าเป็นรูปธรรมเลย อ่าที่ว่าปฏิบัติที่เป็นข้อใช้ออกห่างหรือว่าปฏิบัติตามข้อใช้ออกห่างจากข้อห้ามอ่าอันนี้คือคนรักษาขอบเขตของอัลลอฮ์คนที่ละเมิดล่ะครับวาญิบไม่ได้กระทำแล้วก็สิ่งที่เป็นฮารอมเนี่ยก็ไปละเมิดไปทำอ่าอันนี้คือคนที่ละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์ นั้นนบีเนี่ยจึงยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยเป็นรูปธรรม บางทีอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนักซึ่งถ้าคนรักษาขอบเขตของอัลลอฮ์เราก็อาจจะเห็นอยู่คนที่ละเมิดเราอาจจะเห็นอยู่แต่นบีเนี่ยพูดตรงเนี้ยเพื่อให้ทุกคนหรือคนที่ฟังจากสิ่งที่นบียกตัวอย่างเนี่ยได้เห็นภาพจริงๆนะครับเอาเราดูหะดีษที่เกี่ยวกับเรื่องการรักษาขอบเขตของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์ตะอาลาอย่าเป็นผู้ละเมิด เราดูหะดีษนะครับอันินนุอ์มานอิบนุบาชีรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา อันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ มัซลุลกออิมิฟีฮุดูดิลลาฮิวัลวากิอฟีฮา อันินนุอ์มาน อันินนุอ์มานอิบนุบาชีรินรอฎิยัลลอฮุอันฮุมา จากท่านอันนุอ์มานบุตรของบาชีรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงพอพระทัยท่านทั้งสองนะครับ อันนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละท่านนบีได้กล่าวว่า มาซะลุลกออิมิฟีฮุดูดิลลาฮิวัลวากิอฟีฮา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอย่างนี้นะครับบอกว่า อุปมาผู้ที่ยืนหยัดในขอบเขตของอัลลอฮ์ ที่กำหนดเนี่ยนะครับหรือขอบเขตของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ได้กำหนดไว้ฮุดูดุลละฮุดูดิลละก็คือขอบเขตของอัลลอฮ์ นั้นอุปมาผู้ที่ยืนหยัดอยู่ในขอบเขตที่อัลลอฮ์กำหนด วัลวากิอฟีฮากับผู้ที่ละเมิดขอบเขตเนี่ยนบีเปรียบยังไงครับนบีบอกว่า กะมะซะลิกอมินอิสตะฮะมูอะลาซะฟีนะตินฟะซารบะอดุฮุมอะลาฮาวะบะอดุฮุมอัสฟะลาฮา นบีบอกว่ากะมะซะลิกอมิน อิสตะฮะมุอะลาซะฟีนะตินนบีบอกว่าอุปมาดังคนพวกหนึ่งที่จับฉลากลงเรือเดียวกัน ฟะซารบะอดุฮุมอะลาฮาวะบะอดุฮุมอัสฟะลานบีว่าบางส่วน อยู่ชั้นบนของเรือ บางส่วนก็อยู่ชั้นล่าง วะกานัลลซีนฟีอัสฟะลิฮา อิซาสตะกอมินัลมาอิมัรรูอะลามันฟาวกิฮิมอะลามันฟาวกอฮุม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้บอกต่อ นะครับบอกว่าวะกานัลลซีฟีอัสฟะลิฮาอิซาสตะกอมินัลมา นะครับนบีว่าเมื่อพวกที่อยู่ข้างล่างต้องการน้ำเนี่ยก็จะเดินผ่านทำความรำคาญแก่ผู้ที่อยู่ข้างบน นะครับ ผู้ที่อยู่ข้างล่างวะกานัลลซีฟีอัสฟะลิฮาอิซาสตะกอมินัลมาอิมัรรูอะลามันฟาวกอฮุม บอกว่าเมื่อพวกที่อยู่ข้างล่างต้องการน้ำก็จะเดินผ่านทำความรำคาญแก่ผู้ที่อยู่ข้างบน ฟะกาลูลาอันนาคอรักนาฟีนซีบินาคอรกันวะลัมนุซิมันฟาวกอนา ฟะอินตะรกูฮุมวะมาอารอดูฮะลากูญะมีอะนบีก็บอกต่อนะครับบอกว่าฟะกอลูพวกเขาเนี่ยก็กล่าวว่า หมายถึงนะครับคือคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็กล่าวว่า เราอันนาคอรักนาฟีนาซีบินาคอรกันวะลัมนุซิมันฟาวกอนาพวกเราควรจะเจาะเรือเจาะเรือในส่วนของเราให้ทะลุสักรูหนึ่งเพื่อพวกเราจะได้ไม่ทำให้คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยเดือดร้อน ฟะอินตะรอกูนบีว่าฟะอินตะรอกูฮุมวะมาอารอดูฮะลากูญะมีอะนบีว่าดังนั้นถ้าหากพวกเขาปล่อย ให้พวกให้คนพวกนั้นกระทำตามความต้องการ พวกเขาทั้งหมดจะพากันพินาศ ฟะอินตะรอกูฮุมวะมาอารอดู ฮะลากูญะมีอะนบีว่าดังนั้นถ้าหากว่าพวกเขาปล่อยให้คนพวกนั้นกระทำตามความต้องการเนี่ยพวกเขาก็จะพินาศกันหมด วะอิลอะคอดูอะลาไอดีฮิมนะจาวะนะจาวญะมีอะนบีบอกว่าแต่ถ้าหากว่าพวกเขาจับมือพวกคน คนพวกนั้นไว้นะจาวะนะจาวญะมีอะพวกเขาก็จะปลอดภัยและก็จะปลอดภัยด้วยกันทั้งหมด รอวาฮุลบุคอรีบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับ ครับหะดีษนี้ เราบอกไปแล้วว่าเป็นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบนะถึงคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์ตะอาลากับคนที่ละเมิดและนบีก็เปรียบให้เห็นรูปธรรม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้ ท่านนบีได้เปรียบถึงคนที่มัซลุลกออิมีฟีฮุดูดิลลาฮิวัลวากิอฟีฮานบีได้เปรียบถึงคนที่อะไรครับคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์ปฏิบัติตาปฏิบัติสิ่งที่เป็นวาญิบทิ้งสิ่งที่เป็นฮารอม อันนี้คือคนที่ยืนหยัดคือคนที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮ์วัลวากิอฟีฮาและก็คนที่อยู่ในนั้นนะหรือว่าอยู่ในนั้นก็คือ หมายถึงว่าอะไรครับคือคนที่ละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์กับคนหรือว่าก็คือทำสิ่งที่ฮารอม แล้วก็ทิ้งสิ่งที่เป็นวาญิบนบีเปรียบไงครับเปรียบให้เห็นเป็นรูปธรรมนบีเปรียบอย่างนี้นบีบอกว่าประหนึ่งกลุ่มชนที่เขาได้จับฉลากกัน นะโดยสารเรือลำหนึ่ง แต่ละคนก็จับฉลากกันไป อันนี้ภาษาอาหรับเรียกว่ากุรอะห์ นะครับเรียกว่ากุรอะห์คือการจับฉลาก ว่าใครจะอยู่ชั้นบนใครจะอยู่ชั้นล่างอ่ะใครจะได้อยู่ชั้นบนบ้าง ซึ่งพอเราจับแล้วบางคนก็ได้อยู่ชั้นบนบางคนก็ได้อยู่ชั้นล่าง แล้วก็คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเมื่อต้องการน้ำเนี่ย นะครับก็คือต้องการน้ำที่จะใช้ดื่มอย่างเงี้ยก็จะผ่านคนข้างบนก็ มันก็อะไรครับก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้คนข้างบน อ่าเพราะว่ามะมะอันมะน้ำมันก็คือจะอยู่ข้างบน นะครับ ก็เลยคนข้างล่างนี่ก็เลยบอกว่านั้นเราก็เจาะเรือดีกว่า นะ นะครับเราก็เจาะเรือเอาส่วนของเราเราจะได้ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนไม่ต้องไปสร้างสร้างความลำบากความรำคาญให้คนที่อยู่ข้างบนเราก็เจาะเรือดีกว่า นะครับแล้วเจาะเรือเลย นะครับก็จะได้ไม่สร้างความลำบากอ่าอันนี้คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่ก็เลยบอกว่าถ้าหากว่าพวกเขาเนี่ยนะ ปล่อย อ่าคนพวกเนี้ยถ้าปล่อยให้คน คนที่โดยสารเรือทั้งหมดถ้าปล่อยให้คนกลุ่มเนี้ยหรือคนเนี้ยนะได้เจาะเรือจริงๆเนี่ยนะนบีบอกว่าอันนี้ก็พินาศกันหมดเลย ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเนี่ยพังกันหมดพินาศทำไมจม นะครับเพราะว่าไปเจาะเรือเรือมันก็จมสินะครับแต่ถ้าหากว่าคนเนี่ยต่างๆอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับห้าม ข้างบนเนี่ยเราก็ต้องต้องห้ามและข้างล่างถ้าอยู่ข้างล่างแล้วก็ทำไมห้ามคนที่ทำข้างล่างเนี่ย อันนี้เนี่ยมันมันพินาศกันหมดจมแต่ถ้าหากว่าคนที่อยู่ข้างบนคนที่อยู่ข้างล่าง ได้ห้ามคนที่จะเจาะเรือเนี่ยนบีบอกว่า นะจาวะนะจาวจามีอาพวกเขาเนี่ยก็จะปลอดภัยก็จะอะไรครับ ก็จะรอดกันหมดนะก็จะปลอดภัยวะอินอะคอดูอะลาไอดีฮิมนะจาวะนะจาวจามีอานบีว่าถ้าหากว่าพวกเขานั้นจับมือคนพวกเนี้ย นะหยุดยั้งคนพวกเนี้ย นะจาวะนะจาวจามีอา พวกเขาก็จะปลอดภัยแล้วก็ก็จะปลอดภัยกันทั้งหมด นะครับก็จะรอดพ้นปลอดภัยกันทั้งหมด พี่น้องครับ อันเนี้ยเป็นไม่ได้ว่าเป็นมัสัน เป็น ตัวอย่างเป็นอุปมาอุปไมยที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างแล้วก็เห็นภาพนะครับ ก็คือจะเปรียบว่าผู้คนเนี่ยที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยก็เหมือนกับเรือลำหนึ่ง ผู้คนที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ก็เหมือนกับบรรดาผู้ที่อยู่ในเรือลำหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันจะต้องเจอคลื่นฝ่าคลื่นเจอนู่นเจอนี่ นะครับแล้วก็มันก็มีคนจำนวนมาก ถามว่าจำนวนมากนี่จะอยู่ข้างบนหมดเลยหรือจะอยู่ข้างล่างหมดเลยมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องแบ่งกันไป นะครับ มีข้างบนบ้างมีข้างล่างบ้างอย่างนี้เป็นต้น นะครับก็ผสมกันไป ฉะนั้น จากตรงเนี้ย อย่างที่บอกไปข้างล่างนี่ก็ต้องเอาไปเอาน้ำอะไรข้างบน ถามว่า ก็บอกว่าไม่เราไม่อยากขึ้นและเราก็ไม่อยากสร้างความรำคาญให้กับคนข้างบนเราก็เจาะเรือเอาน้ำดีกว่า นะครับ อ่าถามว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นยังไงถ้าปล่อยก็พินาศกันหมดแต่ถ้ายับยั้งก็จะรอดกันหมด นั้นตรงนี้เป็นการเปรียบให้เห็นว่านี่คือศาสนาของอัลลอฮ์ ศาสนาของอัลลอฮ์ที่จะต้องรักษา ที่จะต้องไม่ให้ใครละเมิดหมายความว่าคนที่เป็นนักวิชาการเป็นโต๊ะครูเป็นคนมีความรู้ เห็นคนที่เป็นอะไรยูฮานซูฟะฮะเห็นคนที่โง่เขลาเบาปัญญาทำอะไรไม่ถูกต้องอาจจะทำด้วยความดื้อดึงด้วยกับอารมณ์ด้วยกับการไม่รู้อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าได้ละเมิดไปเนี่ยก็มีหลายระดับบางทีละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์อาจจะด้วยรู้แล้วก็ละเมิดดื้อดึงหรือบางคนอาจจะไม่รู้ ตรงนี้ก็แล้วแต่ด้วยสภาพว่าเราจะบอกยังไงคนที่ดื้อดึงนี่ก็ต้องต้องใช้การเตือนการบอก อ่าหรือว่าอาจจะต้องใช้ความเข้มข้นหน่อยเพราะว่าตัวว่ารู้แล้วนี่ก็จะต้องเรียกว่าเข้มข้นในการเตือนส่วนคนที่ไม่รู้เนี่ยก็ชี้แจงอธิบายให้เขานั้นเกิดความเข้าใจให้รู้ว่าที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้เนี่ย จะต้องไม่ให้ใครละเมิดคนที่มีความรู้อ่ารู้ปฏิบัติและตัวเองเป็นคนซอและอย่างที่บอกไปแล้วปฏิบัติขณะเดียวกันมีคนที่ละเมิดมีคนที่ฝ่าฝืนอยู่เนี่ย โดยเฉพาะกับคนที่เป็นอะห์ลุลอิลมีนักวิชาการเนี่ยก็ต้องอะไรก็ต้องเตือนก็ต้องบอกนะครับ ท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าตะกูฟิตนะตันลาตุซีบันนัลลซีนะซอลามูมินกุมคอศะฮ์เพราะฉะนั้นจงระวังฟิตนะห์ มันจะไม่ประสบกับบรรดาผู้ที่อาธรรมในหมู่ของพวกท่านเป็นการเฉพาะ นั้นก็จงระวังฟิตนะห์ความวุ่นวายสิ่งที่ไม่ดีที่จะมาประสบน่ะ มันไม่ได้ประสบกับคนที่ซอลิมเท่านั้นแปลว่าคนที่ดีๆเนี่ยก็อาจจะโดนไปด้วย นั้นถามว่าตรงเนี้ย เหมือนกันนั่นแหละที่นบีเปรียบเหมือนกับผู้ที่โดยสารเรือ นาศาสนาของอัลลอฮ์คนที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ก็เปรียบเหมือนกับผู้ที่โดยสารผู้ที่โดยสารเรือนั้นทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันประคับประคองกันเห็นคนที่ละเมิดก็จะต้องบอกต้องเตือนเหมือนกันโดยสารเรือไปมีผู้คนไอ้ถ้ามีคนสองคนไปเจาะเรือ ก็จมก็พังกันหมดแต่ถ้ามีคนจะเจาะแล้วมีคนห้ามมีคนยับยั้งอ่าอย่างเงี้ยมันก็จะได้รอด เหมือนกันศาสนาของอัลลอฮ์ก็ต้องมีคนที่คอยยับยั้งคนที่จะทำความผิดทำความชั่วอย่าปล่อยให้ คนที่เนี่ยละเมิดในขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เช่นเดียวกันครับในหะดีษเนี่ยเป็นการชี้เห็นว่าสมควรเวลาจะจะสอนผู้คนเนี่ย เป็นโต๊ะครูเป็นอาจารย์จะสอนผู้คนเนี่ยควรที่จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพ บางทีอาจจะพูด มันมันเป็นสิ่งที่อาจจะ ไม่เห็นภาพชัดเจนน่ะเป็นนามธรรมเนี่ย อ่ามีความสามารถแล้วหรือทางที่ดีแล้วเนี่ยก็ให้ยกตัวอย่างหรือว่ามาสั้น เพื่อให้เรียกว่าอาจจะเป็นนามธรรมแล้วนำไปสู่รูปธรรมเนี่ยโอ้เห็นภาพ ยกยกให้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมันจะได้เห็นภาพเวลาเห็นภาพแล้วความเข้าใจมันก็จะเกิดขึ้นได้ง่ายหรือเกิดความเข้าใจมากกว่า นั้นเราจะเห็นว่าบางทีคนที่สอนเราบางทีพูดย้ำตั้งสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบเราก็ยังไม่เข้าใจ หรืออาจจะยังไม่เคลียร์กับสิ่งนั้นน่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดไปสักหนึ่งครั้งแล้วก็ยกตัวอย่าง ให้เป็นรูปธรรมไม่เห็นภาพนี่ถามว่าเนี่ยบางทีพูดไปครั้งแล้วแล้วก็ยกตัวอย่างอาจจะพูดสองครั้งนั้นแหละแต่เราเข้าใจเลย เพราะอะไรเพราะมันเห็นภาพแต่ถ้าหากว่าพูดไปสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่เคลียร์เพราะอะไรเพราะยังไม่เห็นภาพเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญครับในเรื่องของการยกดอรบุลมาซันคือการยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นสิ่งที่มันเป็นนามธรรมเนี่ยเกิดเป็นรูปธรรมมะฮซูสคือสัมผัสได้เป็นซูเราะห์เป็นภาพออกมาแล้วก็จะเกิดความเข้าใจอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่าง อ่าเพื่อเนี่ยพอนบียกตัวอย่างเนี่ยเราเห็นเลยว่าไอ้การการที่เราจะต้องรักษาขอบเขตของอัลลอฮ์เป็นยังไงรักษาศาสนาของอัลลอฮ์ยืนหยัดในศาสนาของอัลลอฮ์เป็นยังไงนบีก็ยกตัวอย่างในเรื่องของผู้ที่โดยสารเรือ อีกอันหนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างอันนี้จะให้บอกว่าเออนบีเนี่ยพอเวลาพูดเขาจะยกตัวอย่าง แล้วก็เห็นภาพเลย ครั้งหนึ่งเนี่ยมีอาหรับบีอาหรับอาหรับชนบทเนี่ยมา มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นคน เลี้ยงอูฐตามทะเลทรายอย่างเงี้ยนะครับก็มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ภรรยาของฉันเนี่ยนะ ภรรยาของฉันเนี่ยเขา ได้บุตรลูกนะคลอดบุตรออกมาแล้วก็ลูกเนี่ยก็จะผิวสีเนี่ยมันดำลูกเนี่ยดำก็เลย กำลังจะบอกว่าฉันเนี่ยขาว ภรรยาของฉันเนี่ยก็ขาวแปลว่าทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยขาว ก็รู้สึกสงสัยอ่ะนะก็เลยมาหานบีว่าทำไมลูกที่เกิดมาเนี่ยดำนบีก็เลยยกตัวอย่าง อ่าให้ให้เป็นที่ว่าตรงเนี้ยให้ให้มะซูสเลยคือสัมผัสได้แล้วมองแล้วก็เห็นภาพเลยนบีถามว่ามีอูฐไหมเลี้ยงอูฐไหม เขาก็บอกว่าเขาก็มีอูฐและนบีถามว่าแล้วมันมีสีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่าเป็นสีแดงและนบีบอกว่าแล้วมันมีสีอื่นไหม อาจจะเป็นสีน้ำตาลสีอะไรที่มันแซมเข้ามา ดำขาวหรืออะไรสีออกดำแดงออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมันมีสีพวกนี้ไหม อ่ะที่มันที่มีมาเขาก็บอกว่า มี อ่ามันไม่ใช่แดงทั้งหมดมันก็อาจจะมีสีอื่นปะปนเป็นอุดสีอื่นหรือว่ามีสีอื่นแซมเข้ามา นบีก็ถามว่าเอาแล้วมันมายังไงอ่ะ แล้วแล้วมันมายังไงอูฐนี่สีแดงแล้วทำไมไอ้ตัวอื่นๆมันมีสีอื่นด้วยล่ะแล้วนบีก็เขาก็บอกว่าเออมันมีสีอื่นด้วยบอกกับนบีอ่านบีก็ถามเลยถามว่าแล้วมันมายังไง เขาก็บอกว่าอาจจะ เขาก็เลยอาจจะ เป็นไปได้นะว่าไอ้รุ่นภาษาเรารุ่นปู่รุ่น ปู่ย่าตายายของมันเนี่ยรุ่นรุ่นก่อนหน้ามันเนี่ยนะก็อาจจะเป็นสีนู้นสีนี้เนี่ยเป็นสีดำนะครับอ่าอันเนี้ยคือถามว่า หมายถึงว่าไอ้ที่เป็นสีนู้นสีนี้เนี่ยมันก็อาจจะมาจาก จากไอ้ตัวที่มาก่อนหน้าเนี่ยเป็นปู่เป็นย่าเป็นยายอะไรของมันเนี่ยนะอ่าแล้วมันก็กลายเป็นสีนู้นสีนี้อ้าวเหมือนกันแหละ นะ ลูกของท่านเนี่ย อ่าลูกของท่านเนี่ยอะไรอันนี้คืออะไรพูดถึงอูฐนะแล้วเขาเลี้ยงอูฐเนี่ยเขาก็เห็นภาพนี้แล้วนบีก็เลยบอกว่า ลูกของท่านเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันมาจากปู่ย่าตายายแหละที่เขามีผิวสีอย่างเงี้ยเป็นสีดำ อ่ะถามว่าตรงเนี้ยอารอบีคนเนี้ยอาหรับชนบทคนเนี้ย เห็นภาพเลยไหมเห็นภาพ ทำไมอ่ะก็เขาอยู่กับอูฐเขารู้ อยู่กับอูฐเขารู้ว่าอ๋อมันอูฐเนี่ยแล้วมันมีสีนู้นสีนี้เข้ามาอ้าวเหมือนกันนบีก็ยกตัวอย่างว่าเนี่ยนะที่เขามาตอนแรกเขาอาจจะสงสัยว่าทำไมลูกดำ ทั้งที่ตัวเขาแล้วก็ภรรยาเนี่ยขาว นบีก็เลยยกตัวอย่างอูฐนั่นแหละที่เขาเลี้ยงนั่นแหละมันมีสีอื่นไหมไอ้ตัวที่มา แม่ของมัน อาจจะอะไรเป็นสมมติว่าเป็นสีแดงเอาลูกออกมาเป็นสีอื่น อ่ะทำไมเป็นสีอื่นก็อาจจะเป็นไม่ได้ว่าไอ้ตัวที่มาก่อนนั้นมันเป็นปู่ย่าตายายอะไรของมันนะนะเป็นตัวที่มาก่อนนั้นเนี่ย ก็มีสีพวกเนี้ยอ่าเหมือนกันนบีก็เลยบอกว่าที่บอกว่าท่านขาวภรรยาขาวเนี่ยลูกออกมาดำนี่ก็อาจจะเป็นมาจากปู่ย่าตายายนั่นแหละที่เขามีสีผิวอย่างนี้ลูกของท่านที่เกิดมาก็เลยอะไรได้รับ หรืออาจจะมีส่วนที่จะมาจากปู่ย่าตายายของเขานั่นแหละ เมื่อยกตัวอย่างอย่างนี้เนี่ยมีเปรียบอย่างนี้เนี่ยก็ เข้าใจเลย อาหรับชนบทคนนี้ที่เลี้ยงอูฐเนี่ยก็เข้าใจเนี่ยนบีเนี่ยอธิบายอย่างเงี้ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพ บางทีถ้าไม่ยกตัวอย่างพูดไปนี่มันก็อาจจะอะไรครับอาจจะไม่เข้าใจแต่เวลาพูดอย่างเงี้ยโดยเฉพาะกับคนอาหรับชนบทอ่าตัวเหมือนกันเหมือนกันอาจจะไม่ใช่อาหรับแต่ว่าคนมาจากบ้านนอกอาจจะไม่ค่อยได้มีการศึกษาเวลาพูด ถ้าเป็นเรื่องวิชาการอะไรก็อาจจะไม่เข้าใจก็อาจจะงงแต่พอเรายกตัวอย่างในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ในสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาก็จะเห็นภาพเขาก็จะเข้าใจ นะครับ หลังจากตรงนี้นะครับพยายามที่จะหรือว่าคนที่เป็นนักวิชาการเป็นนักศึกษา ตอลิบุลอิลมีนะครับตอลิบุลอิลมีเนี่ยก็ให้พยายามอธิบายหรือว่าทำให้ผู้คนนั้นเกิดความเข้าใจเมื่อได้บอก โดยเฉพาะได้บอกไปแล้วว่าให้ยกตัวอย่างเพื่อคนนั้นจะได้เกิดความเข้าใจ นั้นจากตรงเนี้ย นะครับให้พยายามยกตัวอย่างจากหะดีษบทนี้เช่นเดียวกันจากหะดีษบทนี้เนี่ยก็เป็นการยืนยันถึงว่ามีเรื่องของกุรอานเรื่องการจับฉลากและการจับฉลากนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อนุญาตที่จะทำได้ในศาสนาซึ่งก็มีในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็มีในกิตาบุลลอฮ์ด้วยหมายถึงว่าทั้งในหะดีษอย่างหะดีษบทนี้อันนี้ก็ชัดเจนและก็มีใน ในตัวบทอัลกุรอานด้วย ที่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับก็มีใน ในอัลกุรอานเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนบียูนุสนะครับหรือสิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของท่านหญิงมัรยัมที่มีการจับ ตรงนี้เหมือนกันหรือจับฉลากตรงนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นจากตรงนี้เราเราได้เห็นภาพเราได้รู้ถึงสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอก ได้บอกถึงการที่เรานั้นจะต้องหรือผู้ที่รักษาขอบเขตของอัลลอฮฺตะอาลากับคนที่ละเมิด เปรียบเหมือนอะไรครับคนที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาเปรียบกับคนที่โดยสารเรือ อ่าถ้ามีคนจะไปละเมิดต้องมีคนยับยั้งถ้าไม่ยับยั้งก็พังกันหมด เรือก็จมก็พินาศกันหมดศาสนาของอัลลอฮฺตะอาลาก็เหมือนกันต้องมีคนที่อะไรนอกจากเราปฏิบัติอามันที่ซอลแล้วก็ต้องมีคนที่ ที่อะไรครับที่ที่จะไปยับยั้งที่จะไปปรับปรุงสังคมให้ดีขึ้นหากว่าคนจะทำความผิดทำความชั่วก็ต้องมีคนที่ยับยั้งก็จะได้ปลอดภัยกันหมดแต่ถ้าหากว่าไม่ยับยั้งเขาละเมิด อาจคนที่ซอและคนที่ดีเนี่ยก็อาจจะอะไร ได้รับ การลงโทษได้รับอาดาบได้รับฟิตนะห์ไปด้วยไม่ใช่เพราะไม่ใช่เฉพาะคนที่ทำความผิดทำความชั่วเท่านั้นฉะนั้นจากตรงนี้ครับขอให้เรารักษาขอบเขตของอัลเลาะห์ตะอาลา นะครับและเป็นผู้ที่ช่วยกันปรับปรุงสังคมนั้นให้ดีขึ้นให้อยู่ในหลักการของศาสนาครับรายการวันละหะดีษได้มาหมดเวลาลงแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์พบกันในครั้งต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا. إن أردتم أن تكونوا شامة بين الورى فاقتفوا آثار جيل للمعالي سطرا، جيل زيد وأسيد.